สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ลูกค้านะครับผมเดินทางนะครับผมมาจากศรีสะเกษนะครับ มาดูรถ L5018 เข้าใหม่กับเซลภูผานี่ลูกค้าอยู่โน่นนะครับผม อันนี้รถปี 2567 นะครับผม รถใช้งานมา ปีเดียวนะครับผม ก็รถ 400 กว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันรถมาจากอุตรดิตถ์นะครับ ลูกค้าจะซื้อเป็นเงินสดนะครับผม อันนี้ สวยๆเลยยังไม่เคยแกะนะครับผม 400 กว่าชั่วโมง แหมสวยคลิปจริงๆ โอ้เกือบจะ500 ชั่วโมงแล้วอีกนิดเดียว นะครับผม อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ รถปี 67 ครับผม 67 อันนี้ปี 68 เพิ่มมาหอดปีน้ำ นะครับ ยางนี่ประมาณ95% ยังเหลืออยู่นะครับ
คันรู้มันฉีดหน่อยเซล
เดี๋ยวพิเศษให้ครับผม <laughs> โอเค ลูกค้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็คันนี้ก็รถสวยนะครับ พูดง่ายๆว่า เซลล์แทบไม่ได้ พูดอะไรมากนะครับผม ลูกค้าชอบก็สินค้าขายตัวเองไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะปิดการขายคันนี้หรือเปล่านะครับ
นี่นะครับจากที่ได้ลงไปดูรถกันนะครับ ลูกค้าก็โอเคเลยนะครับผมรถสวยตัดสินใจนะครับผมจ้องนะครับผมซื้อเป็นเงินสดนะครับ ก็ ขึ้นมาเซ็นชุดโอนกัน แล้วก็จะวางเงินมัดจำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าก็เป็น FC กันนะครับผมติดตามกันมานะครับผม จากช่อง TikTok นะครับ